ถลกข่าว ถลกปัญหา The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังครับกลับมาอยู่กับหยก The States Times และนี่คือถลกข่าวถลกปัญหานะครับ ปัญหาวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นปัญหาเรื่องของการ ยุบและยกเลิกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะยุบกรอมนนะครับยุบเรื่องของเรือดำน้ำยกเลิกเรื่องทหารเกณฑ์นะครับยกเลิกและยุบหน่วยงานบางส่วนของ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแก้ไขมาตรานะครับ ในประมวลกฎหมายต่างๆเนี่ยฮะแก้ไขรัฐธรรมนูญต่างๆนะครับ discredit ศาลนะครับแล้วก็ มีการ ยกเลิกความคิดความเชื่อต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยแน่นอนครับเป็นมุมมองที่ประหลาดแท้และผมคงจะคุยกับใครไม่ได้นอกจากแขกรับเชิญประจำของเราครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ตุลย์สิทธิสมวงศ์ครับแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับแม่
สวัสดีครับ
วันนี้ หัวข้อก็จะ มินเมกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอยู่พอสมควร <laughs> มันเริ่มต้นจากยุบกอรมนเนี่ยคุณหมอ
บอกชื่อมาเลยบอกชื่อมาเลย
อ๋อแล้วโอเค พรรคก้าวไกล <laughs> เขาอยากยุบเยอะแยะหมดเลยคุณหมอเขาอยากยุบอยากยกเลิกไปหมด
โอ้ย ก่อนอื่นนี่ผมถามหน่อยถ้าเกิดแบบชวน พนันออกอากาศนี่จะโดนจับไหมเนี่ย
โอ้ยชี้นำการพนันไม่ได้คุณหมอ
คือผมจะชวนพนันว่า ใครจะถูกยุบกันแน่ก่อนกันแน่ระหว่างพรรคเนี่ยกับกรมนเนี่ย
ครับ
ผมแทงข้างพรรคโดนยุบก่อนมั้ง
โอเคเพราะกอรมนนี่
เพราะว่าผู้ช่วยหาเสียงเขานี่ก็ ผู้ช่วยหาเสียงเขานี่ก็แบบว่าอะไรอ่ะก็มาจากพรรคที่โดนยุบไปแล้วอ่ะ
อ๋อครับอนาคตเขาอนาคตใหม่ไปนะ
ผมเลยว่าให้ใครจะยุบก่อนนะคือเรื่องของเรื่องนะครับ
ยุบไปแล้ว
ไอ้เรื่องยุบหนอพองหนอเนี่ยนะครับถ้าอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ ยุบได้ นะครับมันไม่มีอะไรที่อยู่ยงคงกระพันหรอกแต่อะไรที่มันยังดีและมีประโยชน์เนี่ยมันก็ควรจะ
ครับ ครับ
ดำรงคงไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนที่ก็ไม่รู้จัก ว่ากรมน.คืออะไรเนี่ยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับถ้าเกิดเธอจะแปลเนี่ย
ครับ
ผมว่าอเมริกาล้าหลังเราด้วยซ้ำไปนะครับได้เคยได้ยินคำว่า
อ่า
Homeland Security ไหมครับ
อ่าเคย
มันก็อันเดียวกันแหละครับของเราเนี่ยครับ
เอาคำนี้อ่า อ่า
Homeland Security ถ้าเกิดจะแปลไทยเป็นฝรั่งฝรั่งเป็นไทยก็อันเดียวกันแหละครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า มันรักษาความมั่นคงภายในมันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าอะไรนะครับเขาก็ดูเรื่องของภายใน
ครับ
นะแต่ว่าถ้าเกิดต่างประเทศนะครับจะ เข้ามาทำให้เกิดความไม่มั่นคงในประเทศเนี่ย ก็คงจะต้อง
อืม
มีตามไปดูด้วยนะครับส่วนในเรื่องของหน่วยงานของหน่วยงานในพระองค์นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า
ครับ
เขาจะพูดอะไรเพราะว่าเขา เมื่อสภายุคที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีการพยายามจะโยงโน่นโยงนี่นะครับสงสัยพวกนี้ถ้าสอบเลขตกหมดนะครับก็คือว่าเอา ตัวเลข เงินเดือนของข้าราชการในพระองค์หรือหน่วยงานต่างๆเอามาบวกหมดเลย รวมไปรวมมาได้
ครับ
30,000 ล้านนะครับมันก็ตกเลขนะครับเพราะจริงๆมันไม่ถึง 8,000 ล้านด้วยซ้ำไปถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ
อ่า
ที่เหลือเนี่ยก็เป็นโครงการทั้งเป็นเงินเดือนบ้างและเป็นโครงการที่
ครับ
ประชาชนได้ประโยชน์นะครับแม้จะมีคำว่า
อืม
ในพระองค์ส่วนพระองค์หรือโครงการพระราชดำริเนี่ยแต่จริงๆคนที่ได้ประโยชน์คือชาวบ้านผู้ได้ใช้งบประมาณก็คือชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้ามั่วขนาดนี้ก็ผมว่ายุบตัวเองไปก่อนดีกว่านะครับไปแก้ปัญหาเรื่อง ที่เขาบอกว่าพรรคนี้เขา นิยมถูกร้องเรียนนะครับก็อย่าไปรื้อฟื้นเลยคงรู้กันดีนะครับว่าไปทำอะไรกับสาวๆชาวบ้านเขามั่งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ โอเคโอเค
มันก็ ใครจะถูกผมนึกเมื่อกี้บอกเอาแหมยอมเสี่ยงขอเชิญชวนออกอากาศเลยว่าใครจะถูกยุบก่อนกันแน่
<laughs> อ่ะแต่สุดท้ายเอานายกเศรษฐาเขาบอกแล้วนะเขาไม่ยุบเออคุณเสนอไปผมก็ไม่ยุบเออ
อ๋อ แกก็รู้แกวนะแกก็รู้แกว
พอได้พอได้พอได้
อาจจะผมไม่แน่ใจว่าตอนที่
ช่วงนี้พอได้
ไปพบ เหมือนกันรับงานน่ะไปพบนายก นายกประยุทธ์เนี่ยก่อนที่จะอำลาตำแหน่งแล้วก็
อ่า
นายกเศรษฐารับตำแหน่งใหม่เนี่ยก็ได้พูดคุยอะไรบ้างหรือเปล่า หรือว่าได้ขออะไรบ้างเปล่าบอกไปคุยดูว่าจะนั่นดีหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะตอนนี้ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็
ครับ
ไอ้นี่เขาก็เป็นฝ่ายค้านมันก็ แหมก็ยังดีไม่มีอะไรทำทีไอ้เรื่องอะไรนะเงินดิจิตอลไม่เห็นจะค้านเลยหรือว่าไอ้เรื่อง
เออ
ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยทำไมเงียบกิ๊บ
เขาไม่ถาม
นะครับปล่อยให้คนอื่นต้องไปทำหน้าที่หรืออะไรเงี้ยนะครับผมว่าเราอยากฟังเรื่องเขาจะไปค้านเรื่องเงินดิจิตอลหรืออะไรพวกนี้ดีกว่านะครับก็มีเห็นมีศรีกัญญาก็
เรื่องพวกนี้เขาไม่ถาม อืม
คุณไหมแพงนี่ก็มา ต่อหน่อยแต่ว่าฟังเหตุผลฟังไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ นะครับ
<laughs> ครับ
ก็ จบตูลูสมันก่อนก็โดนลิเวอร์พูลถล่มเอ้ยมันเกี่ยววะเนี่ยโดนถล่มไป 5-1ก็
ไม่เกี่ยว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 
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ คือมันหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับก็ทำไปแต่ว่าจะไปยุบหน่วยงานราชการที่เขาทำหน้าที่อยู่นะครับก็โปรดศึกษาดูให้ดีก่อนว่าอะไรไม่ใช่แบบว่า
ครับ อืม
คือซีซัวอยากจะยุบก็ยุบแล้วก็ดูแล้วเนี่ยถ้ายุบแล้วมันทำให้เกิดปัญหาของประเทศนะครับอันนี้ผมว่า
อืม
คุณอาจจะโดนข้อหาว่า มีเจตนาร้ายต่อประเทศหรือเปล่า นะครับหน่วยงานก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็
อืม
โดยเฉพาะนะเน้นเนี่ยตอนนี้ก็ในปัญหาภาคใต้นะครับนะถ้าเกิด คุณจะ พรรคคุณเนี่ยจะเลิกทำการที่จะตรงกันข้ามนะครับทำให้เกิดการแตกแยก นะถ้าจำกันได้ก็จะมีคนของพรรคคุณบางส่วนนะครับหรือว่าผู้สนับสนุนพรรคคุณเนี่ย ไปพูดไปจาอะไรในทำนองที่ว่าจะทำให้ มีการแบ่งแยกประเทศได้นะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่บางพื้นที่ออกไปปกครองตนเองอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเนี่ยนะฮะก็ขัดรัฐธรรมนูญอีกแหละ
อืม ครับ อ่า
ถ้าแก้รัฐธรรมนูญนะครับก็เขาถึงบอกไงบอกหมวด 1หมวด2เนี่ยนะครับก็
หมวดหนึ่งอืม
เกี่ยว นะครับเพราะหมวดที่1เนี่ยมันเกี่ยวความมั่นคงของประเทศเกี่ยวกับ การปกครองเกี่ยวกับขอบเขตของประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะไปแตะอยู่แล้วเพราะนั้นมาบอกจะให้อะไรแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งถ้าเกิดมีสสรงบประมาณก็
ครับ
ต้องเปลืองอีกนะครับแล้วก็ขอบเขตก็ไม่รู้จะไปถึงไหนนะครับ
อืม อืม
นะในรัฐธรรมนูญผมว่าเขาเขียนไว้ดีแล้วที่ว่า มันแก้เป็นรายมาตราคุณก็นำเสนอมาว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
พรรคนี้นะผมว่า มีปัญหาจริงๆว่ะ เรื่องของคุณภาพนะไม่รู้เด็กๆเขาเลือกกันเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้ยังไงนะ บอกว่า
เออ
เขาจะเสนออะไรแต่ละอย่างนี่นะบอกโอ้โหเดี๋ยวบอกว่าถ้าภาษาปากีบอกปวดเทสที่ไหนไปกินนัดไปลินดีกว่า นะครับ นะ
<laughs>
จะให้ยุบกรมนเอ่ยแก้ไขรัฐธรรมนูญเอ่ยนะครับเดี๋ยวก็โดนไล่บอกไปแก้ปัญหาบ้านตัวเองก่อนไปสสตัวเองอ่ะ มีโดนร้องเรียนมากี่คนอ่ะไปเคลียร์ให้หมดก่อนไป ก่อนจะมาแก้รัฐธรรมนูญก่อนจะมายุบกรมน
อ่า
นะครับ นี่ผมยังดีนะผมว่าคนของกรมนเองเนี่ยนะครับยังเงียบๆอยู่นะครับถ้าเกิด
อาจารย์มองว่า
จะมายุบเขาจริงๆอ่ะนะก็คงจะโดนสวนนะครับนี่การรอฟังอีกพักหนึ่งก็คือเนี่ยจะไป
ยังไม่หึ่ม
ยุบเรือดำน้ำกันเนี่ยจะได้เหลือแค่ฟรีเกตเนี่ยเดี๋ยว
นี่
งั้นผมว่าเอ๊ะตอนนี้มันบ้านนี้เมืองนี้มันประหลาดเว้ยนะครับเขามีแต่จะสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ แต่นี่นะอะไรที่มันจะทำให้ประเทศแข็งแรงเนี่ยมันจะตัดแข้งตัดขาหมดอะไรเงี้ยไอเรือดำน้ำนะขอโทษนะ
ครับ อ่า
อินโดนีเซียมีเท่าไหร่มาเลเซียมีเท่าไหร่สิงคโปร์มีเท่าไหร่พม่าก็ยังมีเลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนอะนะ ก็โอเคอะ
ครับ
มันจะเครื่องอะไรผมว่าเราตรวจสอบดูได้ นะครับ
อืม
ฟรีเกตจะไปสู้เรือดำน้ำได้ยังไง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
อันนี้ขอขยายพรรคหน่อยนะเดี๋ยวยุบอีกพรรคหนึ่ง
ได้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 
คือ
<laughs>
มันจะ คือจะพรรคการเมืองหรือว่าข้าราชการหรือแม้ประชาชนข้างไหนก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะต้อง
ครับ
ดูแลเรื่องของความมั่นคงของประเทศเป็นหลัก ดูแลเรื่องความมั่นคงของเศรษฐกิจด้วย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าอย่าไป
อืม
ก่อนคุณจะไปยุบอะไรนะคุณไปศึกษาดูก่อนว่าหน่วยงานเขาทำอะไร นะครับอย่าแล้วก็ประชาชนที่สนับสนุนพรรคนี้ก็อย่าไปเชื่อสื่อโซเชียลคุณมากนัก
อืม
ช่วยหาข้อมูลที่มันถูกต้องก่อนนะครับแล้วจะได้ย้อนกลับไปบอกพรรคคุณบอกว่าเฮ้ย จะทำอะไรเนี่ยนะมันถูกต้องแล้วเหรอ
อ่า
นะครับนะมันอย่าแบบว่าเขาเรียกหน้ามืดตามัวเชียร์กันแบบไม่รู้
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีข้อมูลอ่ะ นะครับผมก็ยังดีนะยังไม่มีก็ได้ยินมาบ้างอะนะบอกว่าเอ้ยพวกเด็กๆที่เขาเชียร์พรรคนี้อยู่นะครับ
หน้ามืดตามัวเชียร์นะ
นะฮะหรือตอนนี้เราไม่ก็ด้อมส้มมานานแล้วก็บอกว่าโอเค ดูเขาเงียบๆไปนะ
อ่า
ก็ ผมขอร้องแล้วครับไป จะเชียร์ไอ้การยุบกรมนเนี่ยนะครับช่วยไปดูหน่อยว่ากรมนก็ทำหน้าที่อะไร นะครับแล้วเทียบกันแล้วเนี่ย
อ่า
ประโยชน์และโทษของการที่จะไป ยุบของเขาเนี่ยยุบแล้วจะให้หน่วยงานอะไรทำคุณจะไปเองไหมเหมือนที่บอกยุบทหารเกณฑ์อะไรของพวกคุณเนี่ยแต่ละเรื่องนี่โหแบบปวดเท้นจริงเลยบอกว่ามันลางแต่จะทำลายบ่อน
อืม อืม
เนาะ เอาแบบไม่
เออมันทำลายชาติอ่ะ
ให้เกณฑ์ทหารนะให้เกณฑ์ทหารให้ดีนะครับ
อืม
เยอะเอาผมก็เสนอนะบอกว่าโอเคก็ให้แบบว่า
อืม
เกณฑ์เป็นรอบๆอะไรเงี้ยทำเหมือนเกาหลีก็ได้ไม่ต้อง2 ปีรวด
ครับ
อาจจะเอาปี
อืม
3นั่นมาแล้วก็คนที่เขา เกณฑ์เรียนรอดอแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ หลักการก็คือว่าให้ชายไทยเนี่ยหรือทหารเนี่ยเขาคุ้นเคยกับ
อ่า
การที่ว่าจะต้องถ้าเกิดต้อง มาทำหน้าที่เป็นทหารเนี่ยมันก็ได้คุ้นเคยรู้จักกันเข้าแถวรู้จักกัน จับปืนจับอาวุธบ้างไม่ใช่แบบไม่เคยมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณดูดิตอนนี้คนยิวอ่ะนะครับเขาปลดระวางไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่เขาบอกว่าเมื่อถึงวันที่ประเทศเขาถูกลุกลานเนี่ยเขาอยู่อเมริกาเขาอะไรเขาพึบพรับเขาเข้ามานะครับในหนังเกาหลีเนี่ยคุณก็ดูสินะถ้าเกิดคนที่ไม่ไปเกณฑ์ทหารเนี่ยเรียบร้อย
ครับ อ่า
ดาราเนี่ยเข้าคุกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าจับจริงจับจริง
คนจะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า กองเชียร์พรรคก้าวไกลทั้งหลายนะครับจะ
ครับ
มาเชียร์เขาเนี่ยว่าจะยุบทหารยุบทหารเกณฑ์ยุบกรมนหรืออะไรเนี่ยนะครับได้โปรดนะครับดูให้ดีก่อนอย่าเอาแต่ความสะใจ นะครับอย่าทำลายความมั่นคงของประเทศเถอะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอยุบไปแล้วเนี่ยพวกคุณเดือดร้อนเองก็จะเหมือนกับ
อืม
อะไรนะเหมือนนิทานอีสปนะครับที่ว่า กวางที่ มีต้นไม้คอยบดคอยบังอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วพอนั่นเสร็จไปกินใบไม้ที่พวกท่านเนี่ย
ครับ อืม
มีความสงบสุขมั่นคงอยู่เนี่ยเพราะว่ามีทหารมีฝ่ายความมั่นคงก็ทำหน้าที่ปกป้องท่าน นะไม่ให้เกิดภัยร้ายอยู่
อืม
ในประเทศนะครับท่านอยู่สุขสบายเนี่ยนะฮะ
อืม
ไว้
ครับ
ถ้าเกิดมันมีปัญหาเหมือนเนี่ยเหมือนอิสราเอลตอนนี้โดนหรือยูเครนก็โดนเนี่ยนะครับคุณจะนึกถึงทหารนึกถึงเรื่องของความมั่นคงครับ
อืม คุณหมอมองงี้อาจารย์หมอมองงี้ว่าเขาทำทุกอย่างเนี่ยถ้าลองวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยเขาพยายามจะทำอะไรครับให้เกิดขึ้นกับประเทศเนี่ยอาจารย์หมอ
คือมันจะกล่าวหาเกินไปไหมว่าบอกว่า เอา
อ๋อเหรอ
รักษาความมั่นคงภายในตรงกันข้ามนะครับเอา ถ้าเกิดน้องๆที่เรียน ภาษาตรรกศาสตร์ง่ายๆเนี่ยบอกว่า เมื่อไม่มีความมั่นคงภายในมันก็คือประเทศชาติไม่มั่นคง
อืม
ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติไม่มีทหารก็คือไม่มีใครปกป้องประเทศชาติ
อืม
มันตรรกศาสตร์มันง่ายมากเลยนะครับ
อืม
นะว่าเจตนาของพรรคนี้คืออะไรกันแน่ ยุบทหารหรืออะไรก็คือต้องการให้ประเทศไม่มั่นคงใช่ไหม นะครับสงสัยถ้าเกิดจะนั่นคงต้องดวลกันหน่อยแล้วว่าไอ้มันคุณ
อืม
ทำอย่างนี้เนี่ยแล้วมันจะมีผลเสียต่อประเทศชาติยังไงนะครับผมเชื่อว่ามันมีผลเสียแน่ล่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะให้บอกว่าให้ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นใช้งบน้อยลงหรือว่าอะไรเงี้ยใช้คนน้อยลงโอเคอย่างนี้ผมว่าพอพูดคุยกันได้เพราะว่า
อืม
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยต้องพูดคุยเรื่องของประสิทธิภาพแต่พูดถึงผลดีหรือ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะบอกว่าเป้าประสงค์ของ อาหารและความมั่นคงภายในแน่นอนต้องให้ประเทศมั่นคงแต่ถ้าเกิด
อืม
คุณจะห่วงเรื่องการใช้งบประมาณมัน มีปัญหามีอะไรก็ตรวจสอบไปอันนี้แหละครับนี่คือหน้าที่ของพวกคุณโดยตรงนะครับอย่าลืมตอนนี้คุณเป็นฝ่ายค้านนะครับแต่จะมายุบโน่นยุบนี่นะครับสงสัยก็ต้องโดนค้านแน่นะครับแต่ถ้าคุณจะตรวจสอบการใช้งบประมาณผมว่าอันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงอันนี้ผมเชียร์นะ
ครับ อืม อ่า อ่า
แต่ช่วยบวกลบเลขให้ถูกหน่อยนะครับอย่าเป็นเหมือนเรื่องไอ้งบ
ก็น่าสนใจน่าสนใจก็ ไม่
หน่วยราชการในพระองค์เนี่ยบอกโอ้โหอันนั้นมันมั่วสุดขีดนะฮะ ตัวมันใช้งบของอะไรของใครอะไรเงี้ยนะอันนั้นมันไม่ได้นะครับ
<laughs> อันนี้น่าจะยาก เออ
ช่วยดูหน่อยนะฮะผมก็ยังเชียร์นะเพราะว่านี่แหละคือประโยชน์ของระบอบประชาธิปไตยคือต้องมีพรรครัฐบาลมีฝ่ายค้านนะครับแล้วก็จะต้องมีแม้กระทั่ง
อืม
ตุลาการเนี่ยเข้ามาถ่วงดุล นะครับมีตุลาการเข้ามาถ่วงดุลด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า
อืม
ตุลาการเขาจะมาก้าวก่ายถ้าเกิดปปช.กับตุลาการเขามาก้าวก่ายได้แสดงต้องมีการฟ้องร้องต้อง มีคดีเกิดขึ้น นะครับเขาถึงจะมาตรวจสอบรัฐบาลได้ถ้าเกิดมันเบื้องต้นคือสภาฝ่ายค้านทำหน้าที่แล้วไม่สำเร็จมันก็ฝ่ายตุลาการหรือว่าองค์กรอิสระต่างๆก็ต้องเข้ามาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อืม ครับ
นี่แหละที่เขาบอกว่ามีการคอยตรวจสอบหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยคือ กลไกที่ ถูกต้องนะครับในการที่จะ
อืม
ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเดินต่อไปได้ครับ
อืมครับก็น่าสนใจพอฟังอาจารย์หมออย่างนี้แบบเออ ก็จริงนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้ดีหรือไม่ดียังไงอ่ะทีนี้ พูดถึงคนที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคของเขาหน่อยแล้วกัน อาจารย์บอกเอ๊ะไปเกี่ยวข้องอะไรเขาตอนนี้เขาเดินสายไปทั่วเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ไปอเมริกาด้วยในมุมมองเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะยังไงฮะจะโปรโมตตัวเองจะโปรโมทพรรคหรือว่ากำลังจะเดินหน้าบอกอะไรให้กับ นานาชาติเขารู้เหรอฮะอันนี้ถ้ามองมุมนายกทิพย์เนี่ยนะฮะที่วันนี้ไปทั่วไปหมดเลย
คือผมก็ว่าเขา คงรอส้มหล่นมั้งครับ
โอ้ย
เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่านายกเศรษฐาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบว่า
อืม
นายกเศรษฐาหลุดด้วยกรณีใดๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะ
อืม
เป็นต่อด้วยอุ้งอิงหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับมันไม่
ครับ
สมบัติผัดกันชมนะ พิธาจะไม่มีโอกาส นะครับ
อืม
นะแต่ตอนนี้นี่เขา อะไรอ่ะเขาอาจจะรอคนนอกหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับนะ ชัยธวัฒน์ชัยหรืออะไรไม่รู้ก็คือ
ชัยธวัฒน์
เขาอยู่ใน list ไม่ได้แล้วผมว่าเขาก็ผิดเขาก็พลาดตั้งแต่แรกแล้วที่ไม่ใส่ชื่อไว้ให้เต็ม
อืม
max 3 คนนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไม
อืม
พิธาได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองได้อย่างเดียวก็คือบอกว่าเขารักษากระแสไว้แล้วก็ discredit นะครับเขาจะบอกว่า สภาของเราเนี่ย เลือกคนที่ไม่ชนะการเลือกไม่ได้พรรคอันดับหนึ่งซึ่งผมบอกว่าโอ๊ยนี่ถ้าไปเดินเดินหรือไปพูดแถวแถวสแกนดิเนเวียนนะขายหน้าตายห่าเลยเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นนายก สักประเทศหนึ่ง นะครับหนอนี่ผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะนอร์เวย์นี่ขอโทษพรรคอันดับ3เป็นเลย
โอเค
นะครับไม่ใช่พรรคอันดับ 2ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็
อ่า
อะไรอ่ะลุงตู่เองก็ตอนแรกก็ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่ง ใช่ไหมคราวที่แล้วเนี่ยนะแม้จะบอกว่า
อืม ก็เป็นอันดับสองอืม
ปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งแต่ว่าคะแนนสสรวมเนี่ย ก็แพ้เพื่อไทยอยู่ดี
อืม
นะครับแล้วก็มารวมไปรวมมานะครับไม่ต้องมีสมมุติว่าณปีนั้นเนี่ยถ้าเกิดปี62เนี่ยถ้าเกิดตัดสวไปนะสวไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
ครับใช่ใช่
ก็ลุงตู่ก็ได้เป็นนายกอยู่ดีแหละ
อ่า ก็ไม่ได้อยู่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ไม่ได้
ต้องไม่ลืมว่ามันคือการรวมเสียง มันคือการรวมเสียงนะครับ
อืม
นะวันเลือกตั้งเนี่ยคือเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แล้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ไปรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลอีกทีหนึ่งไม่ใช่การเลือกนายกรัฐมนตรีเลือกครม.
อืม อืม
ไม่เกี่ยว นะครับไปดูหน่อยนะมีป้ายไหนที่ไหนบ้างตอนวันเลือกตั้งอ่ะบอกว่าวันเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโอเคนั่นคงอีกนาน ผมว่าระบบนี้เนี่ยมันก็คือว่าเขารู้ว่ามันเป็นไปได้ยากที่
อ่า อืม
ในระบอบประชาธิปไตยที่ว่าพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยจะได้คะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดมันได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งก็เชิญเลยอันนั้นก็นั่นไปแต่ว่าคุณก็อย่าพลาดนะคุณอย่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมาไม่ครบอ่ะ เพราะถ้าเกิด
อ่าอ่าอ่า
พรรคที่เหลือเนี่ยคุณไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลเลยอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดพรรคของคนพรรคคุณไม่มานะคือโทษใครไม่ได้สภาล่มก็โทษใครไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
มันโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับก็คือว่า มันจะ1บวกอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
โดยธรรมชาติ1จะไม่รวมกับ2นานๆจะเห็น1 รวมกับ 2นาทีหนึ่ง1ก็รวมไปกับ3นะครับนะก็จะต้องพูดถึงพรรคหนึ่งคือพรรคกิจสังคมเนี่ยเขาบอกเฮ้ขอเป็นพรรคอันดับ3พอ
ครับใช่
อะไรเงี้ย
อ่า
นะเราไม่เป็นพรรคอันดับ1ก็ได้ขอพรรคอันดับ3พอแล้วก็ไปต่อรองขอ เขาเรียกกระทรวงเกรด A อะไรเงี้ย
ขอเสียงอ่า
เจ๊บอก
อ่าอ่าอ่า
อันดับ3ดีที่สุดพรรคที่น่าแบบน่าชังที่สุดคือพรรคอันดับ2นี่แหละยาก แต่ก็โอเคมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าพรรคอันดับ1มันไม่สะดุดเปลือกกล้วยนะ
ยากยากยาก
อันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าบอกนุรันทำแต่สิ่งที่คนเขารับไม่ได้อะนะครับแล้วก็ดีไม่ดีจะนำมาสู่การยุบพรรคนะก่อนกมน.นะครับนะชวนเล่นมานานแล้วกู
อืม กลับมาอีกแล้วโอเคช่วงท้าย อยากอาจารย์หมอมองว่าหนึ่งอยากให้ยุบอะไรเอาข้อเดียวนะเอาข้อเดียวนะอยากให้ยุบอะไร และสองอยากให้ยกเลิกอะไร สองข้อสองข้อยุบกับยกเลิก <laughs> อยากให้ยุบอะไรอาจารย์หมอมองว่าวันนี้อยากให้ยุบอะไร
ยุบพรรค
โอ้ยพรรคไหนก่อนปะโถ
แล้วก็ถ้าถามว่า ยกเลิกอะไรนะครับตอนนี้ขอ ยกเลิก การขอพระราชทานอภัยโทษสำหรับบางโทษนะครับโดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า
อันนี้เนี่ยคืออยากจะเขียนตราไว้เป็นกฎหมายเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อืม
คือต้องบอกว่าการทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้กับ นักโทษ ค้ายาเสพติด นะครับหรือว่า
อืม
คนทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นการ
ครับ
ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขอจะรายบุคคลหรือว่าอะไรก็ต้องผ่านรัฐบาลผ่านกลไกต่างๆต้องเขียนห้ามไว้เลยครับนะ
อืม
ก็จะไม่มี
อ่า
เรื่องเหล่านี้อีกนะครับผมขอย้อนสมัยท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยก็บอกว่าเราจะมีกฎหมายไว้ทำไมคือการขอแน่นอน
อืม
อำนาจในการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะครับเป็นอำนาจของประมุข นะครับแม้ทั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ประธานาธิบดีเนี่ยก็มีอำนาจเช่นนั้น แต่ว่ามันก็ต้องมีว่าโทษบางอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะ หรือไม่ควรที่จะ เข้ามาสู่กระบวนการลดโทษได้ นะครับผมว่านี้เนี่ยถ้า
อืม
ถามบอกว่าจะให้ยกเลิกอะไรก็ขอยกให้ยกเลิกการขอพระราชทานอภัยโทษโทษคอร์รัปชันครับ
โอเคยุบพรรค <laughs> คำแรกมาที่ตกใจ <laughs> ยุบพรรคไหนโอ้โหโอเคแต่อันที่สองยกเลิกนี่โอเคพอได้พอได้
ไม่บอกไม่พูด
ไม่บอกนะไม่พูดนะโอเค
ก็รู้ตัวนะครับผมว่าขนาดสสพรรคเขาก็รู้ตัวกันหมดแล้วว่า กูโดนแน่
เตรียมหาพรรคใหม่
อย่าบอกว่าไม่รู้นะอย่าบอกว่าไม่รู้นะ
อ่า
ขนาดพวกคนช่วยหาเสียงยังทำเงียบๆไปเลย
เออนั่นแหละสิอุ้ยเขาอาจจะรอจังหวะหรือเปล่าคุณหมอ
เขา บอก เขาบอกว่ากูเคยมาแล้ว
อ๋อโดนมาแล้วโดนมาก่อน
คุ้นๆโดนมาแล้ว
ภาพนี้มาแน่ โอเค
แหมแล้วก็ดันไปแนะแต่ละอย่างนี่นะผมบอกเลยได้ไหมชวนถูกยุบพรรคชิบหาย
โอเคแหม เอาโอเคยุบพรรคกับยกเลิกพระราชทานอภัยโทษกับ พวกคอร์รัปชันทั้งหลายโอเคนี่ชัดเจนวันนี้ครบถ้วนสมบูรณ์โอ้โหขอบคุณมากมันมากมันเหมือนเดิมทุกครั้งที่ได้คุยกับอาจารย์หมอครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วมาดูกันว่าเรื่องอะไรที่เราจะมาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์หมอครับผู้ช่วยอาจารย์นายแพทย์ตุลย์ สิทธิสมวงศ์ครับขอบคุณครับคุณหมอครับแล้วก็ขออนุญาต
ครับสวัสดีครับ
ลาไปพร้อมๆท่านผู้ชมเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
ถลกข่าวถลกปัญหา The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่